พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ฉันรักพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ได้ทรงโปรดดูแลอารักขา และสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์ต่อชีวิตของเราด้วยดีตลอดมา พระองค์ทรงช่วยเหลือเราทั้งหลายอย่างเต็มกำลังทุกๆครั้งที่เราพบกับปัญหา ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตานะครับที่จะประทานพระพรสติปัญญาให้กับเราทั้งหลายในการเรียนรู้ศึกษาพระวจนธรรมของพระเจ้าร่วมกันในวันนี้เพื่อที่จะมีเรี่ยวแรงในการดำเนินชีวิตของเราต่อไปในอีกวันหนึ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่18นะครับ ซึ่งพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับมีทั้งหมด50ข้อเพื่อความเข้าใจของเรานะครับผมจะใช้เวลาอ่านทั้ง50ข้อให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกันในวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีโอกาสนักที่เราจะได้มีโอกาสฟังพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะได้อ่านพระคำของพระเจ้าเพื่อที่จะ เสริมสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราแบบนี้นะครับดังนั้นแม้ว่าจะยาวสักนิดหนึ่งผมจะขออนุญาตนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อที่1ไปจนถึงข้อที่50เลยนะครับคุณผู้ฟังครับพระวจนธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่18ข้อ1ถึงข้อ50มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ดาวิดทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ผู้ทรงเป็นกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า เป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัย ทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอด เป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรู บ่วงมรณาล้อมข้าพเจ้าไว้ กระแสแห่งความหายนะ ท่วมทับข้าพเจ้า สายใยของแดนคนตายพันตัวข้าพเจ้า บ่วงมัจจุราชอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า เมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพเจ้าร้องทูลพระยาเวห์ ข้าพเจ้าทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้า และเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ แล้วแผ่นดินก็สั่นสะเทือนและโคลงเคลง รากฐานของภูเขาก็หวั่นไหวด้วยและสั่นสะเทือนเพราะพระองค์กริ้ว ควันออกไปตามช่องพระนาสิกของพระองค์ และเพลิงผลาญออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ถ่านก็ติดเปลวไฟนั้น พระองค์ทรงโน้มฟ้าสวรรค์ลงด้วยและเสด็จลงมาความมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงเครูปตนหนึ่งแล้วทรงเหาะไป พระองค์เสด็จไปอย่างรวดเร็วโดยปีกของลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมพระองค์ไว้ ให้เมฆมืดที่อุ้มน้ำเป็นปรำของพระองค์ มีลูกเห็บและถ่านเพลิงแตกออกมาทะลุเมฆจากความสว่างสุขใสข้างหน้าพระองค์ พระยาเวห์ทรงคำรนครืนครั่นในฟ้าสวรรค์ และองค์ผู้สูงสุดก็เปล่งพระสุรเสียงเป็นลูกเห็บและถ่านเพลิง พระองค์ทรงแผลงศรทำให้พวกเขากระจัดกระจาย พระองค์ทรงพุ่งสายฟ้าออกไป ทำให้พวกเขาแตกหนี แล้วก้นทะเลก็ปรากฏ อีกทั้งรากฐานของพิภพก็เผยโฉมเมื่อพระองค์ทรงกำราบมัน ข้าแต่พระยาเว ด้วยลมที่พวยพุ่งจากช่องพระนาสิกของพระองค์ พระองค์ทรงเอื้อมมาจากที่สูงทรงจับข้าพเจ้าทรงดึงข้าพเจ้าออกมาจากน้ำมากหลาย พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูเข้มแข็งและจากบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพเจ้าเพราะพวกเขาแข็งแรงกว่าข้าพเจ้ายิ่งนัก พวกเขาปะทะข้าพเจ้าในวันที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติ แต่พระยาเวห์ทรงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างใหญ่ และทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าไว้เพราะพระองค์พอพระทัยข้าพเจ้า พระยาเวห์ประทานรางวัลแก่ข้าพเจ้า ตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า พระองค์ทรงตอบแทนข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาพระมันคาของพระยาเวห์และไม่ได้ทำบาปโดยหันจากพระเจ้าของข้าพเจ้า เพราะกฎหมายทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามิได้ผลักกฎเกณฑ์ของพระองค์ไปเลย ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อพระองค์ และข้าพเจ้ารักษาตัวไว้ไม่ทำชั่ว เพราะฉะนั้น พระยาเวห์จึงทรงตอบแทนข้าพเจ้า ตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาดในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ตำหนิต่อผู้ที่ไร้ตำหนิ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์บริสุทธิ์ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ พระองค์ทรงสำแดงพระองค์เป็นปฏิปักษ์ต่อผู้ที่คดโกง เพราะพระองค์ทรงช่วยประชาชนที่ถ่อมตัวให้รอด แต่ดวงตาที่หยิ่งยโสนั้นพระองค์ทรงทำให้ต่ำลง เพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง เพราะโดยพระองค์ ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้ และโดยพระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์กระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าพระองค์นี้ พระมรรคาของพระองค์ไร้ตำหนิ พระดำรัสของพระยาเวห์พิสูจน์จนเห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่ของทุกคนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เพราะผู้ใดเป็นพระเจ้า นอกจากพระยาเวห์ และผู้ใดเล่าเป็นพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของพวกเรา คือพระเจ้าผู้ทรงทำให้ข้าพเจ้าแข็งแรง และทรงทำให้ทางของข้าพเจ้าปลอดภัย พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนอย่างตีนกวางตัวเมีย และทรงวางข้าพเจ้าไว้บนที่สูง พระองค์ทรงฝึกมือข้าพเจ้าให้ทำสงคราม แขนข้าพเจ้าจึงโก่งคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งความรอดของพระองค์แก่ข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ค้ำจุนข้าพระองค์ และการถ่อมพระองค์ลง ก็ทำให้ข้าพระองค์เป็นใหญ่ขึ้น พระองค์ประทานที่กว้างขวางสำหรับย่างเท้าของข้าพระองค์ เท้าของข้าพระองค์จึงไม่พลาด ข้าพระองค์ไล่ตามพวกศัตรูของข้าพระองค์ทัน และไม่หันกลับจนกว่าพวกเขาจะถูกผลาญเสียสิ้น ข้าพระองค์ได้แทงพวกเขาทะลุ เขาจึงไม่สามารถลุกขึ้นอีก เขาล้มลงที่ใต้เท้าของข้าพระองค์ เพราะพระองค์ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์เพื่อทำสงคราม พระองค์ทรงทำให้บรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์สยบลงอย่างราบคาบ พระองค์ทรงทำให้บรรดาศัตรูของข้าพระองค์หันหลังให้ข้าพระองค์ และบรรดาผู้ที่เกลียดชังข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ทำลายเสียสิ้น พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครช่วยให้รอดได้ เขาร้องทูลพระยาเวห์แต่พระองค์มิได้ทรงตอบเขา ข้าพระองค์จึงทุบเขาแหลกละเอียดอย่างผงคลีต่อหน้าลม ข้าพระองค์จึงโยนเขาออกไปเหมือนโคลนตามถนน พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการทะเลาะวิวาทกับประชาชน และทรงตั้งข้าพระองค์เป็นหัวหน้าของบรรดาประชาชาติ ชนชาติที่ข้าพระองค์ไม่เคยรู้จัก ก็ได้ปรนนิบัติข้าพระองค์ พอพวกเขาได้ยินถึงข้าพระองค์เขาก็เชื่อฟัง คนต่างด้าวได้มาหมอบราบต่อข้าพระองค์ คนต่างด้าวนั้นเสียขวัญและตัวสั่นออกมาจากที่กำบังแข็งแกร่งของเขา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และพระศิลาของข้าพระองค์เป็นที่ควรสรรเสริญ พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่ยกย่อง คือพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพระองค์ และทรงปราบปรามชนชาติทั้งหลาย ให้อยู่ภายใต้อำนาจของข้าพระองค์ ผู้ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากศัตรู แน่ทีเดียว พระองค์ทรงยกข้าพระองค์ขึ้นเหนือบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นสู้ข้าพระองค์ พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากคนโหดร้าย เพราะฉะนั้น ข้าแต่พระยาเวห์ ข้าพระองค์จึงยกย่องพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ของพระองค์ และทรงสำแดงความรักมั่นคงแก่ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้นั้น คือดาวิด และพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า บทเพลงขอบพระคุณเนื่องด้วยชัยชนะนะครับ ซึ่งพระธรรมสดุดีบทนี้ได้ขึ้นต้นและลงท้ายด้วยคำว่าความรัก ดาวิดรักพระเจ้าเพราะพระลักษณะใดของพระเจ้า เมื่อดาวิดเจอปัญหา เขาวาดภาพสถานการณ์ของเขาอย่างไรบ้าง คุณผู้ฟังครับเราเคยอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับดาวิดหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องคู่ครอง การเลี้ยงดูลูกๆปัญหาธุรกิจการงานอาชีพของเรา หรือว่าเรื่องโรคภัยความเจ็บไข้ได้ป่วยของเรา คุณผู้ฟังครับเมื่อมีปัญหาดาวิดหันเข้ามาหาพระเจ้า เขาวาดภาพว่าพระเจ้า ทรงช่วยเขาได้อย่างเต็มที่ คุณผู้ฟังเราลองมาพิจารณาถ้อยคำนี้ด้วยกันอย่างละเอียดนะครับ คำว่า เอื้อม ยึด ดึง ขึ้น ค้ำชู ที่กว้างใหญ่ ถ้อยคำเหล่านี้ ทำให้เรารู้สึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าอย่างไรบ้าง เมื่อเราเจอกับปัญหา เรามีความเชื่อศรัทธา ไว้วางใจในพระเจ้าองค์นี้หรือเปล่า ถ้าเรามีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าองค์นี้ เราต้องมีเหตุผลด้วยว่าเราเชื่อพระองค์เพราะอะไร คุณผู้ฟังครับดาวิดรักพระเจ้า และเขาแสดงออกถึงความรักนี้ด้วยการเชื่อฟังพระเจ้า ดาวิด ใช้คำศัพท์อะไรบ้างที่เราได้อ่านผ่านไป เพื่อที่จะเป็นพยานว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้า ชีวิตของผู้ที่รักพระเจ้านั้นมีลักษณะอย่างไรเราก็เห็นในพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ พระเจ้าทรงพอพระทัยดาวิด และทรงอวยพรอย่างมากมาย อย่างเช่น พระองค์ทรงจุดตะเกียงแห่งชีวิตให้กับดาวิด และทรงให้ดาวิดประสบความสำเร็จ พระองค์ทรงปกป้องรักษาชีวิตของดาวิดเอาไว้ และพระเจ้าทรงสร้างดาวิดขึ้นมาประทานกำลังให้กับดาวิด คุณผู้ฟังลองพิจารณาไตร่ตรองดูนะครับว่าพระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลายขึ้นมาแบบเดียวกันนี้หรือเปล่าหรือว่าพระเจ้านั้นมีวิธีการที่พระองค์ทรงปั้นแต่งทรงสร้างเราขึ้นมาอย่างไรบ้าง แม้ดาวิดจะกล่าวว่า ข้ารักพระเจ้า แต่แท้ที่จริงแล้ว พระเจ้าทรงรักดาวิดก่อนต่างหาก พระองค์ทรงรักดาวิดด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ คุณผู้ฟังครับเช่นเดียวกันนะครับแม้เราจะบอกว่าเรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ อย่าลืมว่าแท้ที่จริงพระเจ้าทรงรักเราก่อนต่างหากและความรักของพระองค์ที่มีต่อเรานั้นเป็นความรักมั่นคงที่ไม่เคยหยุดยั้งตลอดชั่วนิรันดร์กาลครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทที่ 18 นี้นะครับในข้อที่ 18 ได้กล่าวว่า เพราะพระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง จึงอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับให้ลองทบทวนพิจารณาดูชีวิตของท่านนะครับว่าตอนนี้ ตะเกียงแห่งชีวิตของท่านยังคงสว่างไสว ยังคงทำหน้าที่ส่องสว่างดีอยู่หรือไม่ ลองพิจารณาดูถ้าหากว่าตะเกียงแห่งชีวิตของเรากำลังริบหรี่หรือกำลัง จะดับลงไป ขอให้ท่านสำรวจดูตัวท่านเองว่าเป็นเพราะอะไรจึงทำให้ตะเกียงจวนจะดับแบบนั้น ทั้งนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงจุดตะเกียงให้กับชีวิตของเราเหมือนกับที่พระองค์ทรงจุดตะเกียงชีวิตให้กับดาวิดและพระองค์ทรงเปลี่ยนความมืดมนในชีวิตของเราทั้งหลายให้สว่างไสวขึ้นดังนั้นเราจึงควรที่จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยแสงสว่างเต็มไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้าเมื่อใดก็ตามที่มันขาดแสงสว่างที่มันคอยจะมืดมิดลงไป อธิษฐานสารภาพขอรับกำลังขอรับการเปลี่ยนแปลงขอรับการเติมเต็มน้ำมันจากพระเจ้าใหม่เพื่อชีวิตของเราจะได้ส่องสว่างสมกับการที่พระเจ้าได้ทรงจุดตะเกียงแห่งชีวิตของเราแล้วนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้จะเติมเต็มชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่คอยจะมืดมนนั้นให้สว่างไสวขึ้นมาเป็นพรของพระเจ้าส่องสว่างไปสู่ทุกมุมมืดให้ได้รับความสว่างของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราทั้งหลายครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ดังทะเลเจอมรสุมแปรปรวน ทุกคนมีชีวิตเป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดังคลื่นและลม ซัดพา ขาดคนคุ้ม ครองป้องกันพักพิง แต่อย่าลืมพระองค์เฝ้ามองเราอยู่ พร้อมจะเชิดชูใจที่อ่อนแรงพระอา จงหันคืนสู่พระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวาให้พระเจ้านำพา พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติใจในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน พักพิงในพระเจ้าพักพิงในพระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นพลังโปรดเป็นโลกเป็นกำบังที่เข้มแข็ง ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน โปรดเดินเคียงข้างฉัน